มันจะไปตีเลขมันจะแรกอีนี้
<laughs>
3 ปีเลยดิ
ครับ3 ปีแล้วบ่ปู่
แต่ว่า จะเก่าๆได้มากก็156
156
156แต่ว่าบาดนี้ มีผู้หญิงผู้เก่าไว้ละ
ครับ
ผู้ลูกดองกัน เท่าพ่อใหญ่2,500 ปีละ
ครับ
1,500 1,250 ปีละ
ครับพ่อใหญ่กุลาบ่ปู่
พ่อใหญ่กุลา
ครับ
นั่นแหละ เขาบอก19ว่าซั่น
โอ้ 19 ว่าซั่น
<laughs> บอกค่อยๆนี่แหละวังเด้อบอกค่อยๆเนี่ย
ครับโอ้ครับผม
ตัวเขาก็ได้ดิหลอกเขา
ครับ อืม
แต่ว่า156สำคัญที่สุด
ครับผม
ระวัง15 16
อืม
เพราะว่า
สามารถมาแต่ไส
อันเพิ่นเอาปู่อันเพิ่นเอาเม็ดเอียงก็มาปลูกปู่
ฮะ
เพิ่นเอาเม็ดเอียงก็มาปลูก
ผู้เฒ่า
ที่ว่าเพิ่นเอาเม็ดเอียงมาปลูกใส่ต้นอันมา
โอ้ ต้นเข่า
ต้นเขา
ต้นข้าว
เม็ดเขา
ไปขอเอาด้วยล่ะฟังสาน่ะ
ครับ
เขาปลูกใส่กระถาง
ครับ
ดอกไม้เมื่อเดียวเกิดเป็น ต้นเดียวเกิดเป็น3ต้นกันเลย
ต้นเดียวเกิดเป็น3ต้นครับ
เกิดเป็น3ต้นกันเลยบาดนี้เป็นห่วงมา เป็นห่วงต้นละ3ต้นละห่วง
ต้นละห่วง
บาดห่วงนั้นมีต้นละเม็ดบาดนี้
ต้นละเม็ด
ต้นละเม็ดบาดนี้เกิดต้นกันอีกบาดนี้
ครับ
เกิดต้นถึง3ห่วง
ครับผม
ต้นละเม็ดเกิดอีกไปเป็นห่วงอีกเป็นเม็ดอีก3เม็ดเกิดกันอีกทีแล้ว
อืมครับ
สำคัญที่สุดเลยถึง
สำคัญที่สุดปูเน้น3นะครับ FC
สำคัญที่สุดเลย
เข่า มันเข่าแล้วครับ
บาดนี้
FC
มีผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้นั้นละผู้เก่าวันละ
โอ้เก่าบ่ปู
ผู้เก่าผู้ กายอาบาทของกับ พ่อใหญ่แต่ละ
ครับผม
เอาก็ไปถวายร้อยหนึ่ง จะไม่ใช่ขันบ่ใช่ขัน เริ่ม พาเราว่าถวายเลยรับเรา บ่ต้องรับพร ปฏิหลวงปู่พระอรหันต์ก็สั่นเพิ่นเฮาพระอรหันต์
อืมค่ะ
ครับ
เอาอรหันต์นี่
อืม
ค่ะ
มันจะแรก3 ปีได้ว่าซั่น
ได้3 ปี
โอ้ยแรกผมบ่ได้กินข้าวทะเลว่ะ
<laughs>
หายไปเลยเนี่ย
ครับ
หายไปเลย
ครับ
แต่เมื่อคืนนี่บาดเนี่ย มันเชียงเบิ่งเป็นจังซี่เด้อบาดเนี่ย
ครับผม
ตอน2 ทุ่ม
ค่ะ
พุ่นล่ะไปอยู่พุ่นล่ะ
อืม
หลวงตาไปอยู่จังหวัดชลบุรีพุ่นล่ะ
ครับผม
3ชลออกจังหวัดชลบุรี ไปเห็น หลานอยู่หั่น
อืม
ที่ <coughs> มันเปิดร้านอาหาร จะอยู่หลาน โลกน้องยายลูกน้องสาวยายอยู่ในบ้านดอนเนี่ย
ครับ
มาแต่ไส
ชื่อว่าอี
3 ปี
สิว่าอีหยังบ่ล่ะ
ได้แปดนะ
อืม
ไปอยู่พุ่นไปเพิ่นกำลังขายอาหารอยู่
ครับ
ได้ไปถามทุกวัน จักมันบ่มีเวลาโทรคันมีหมายเลขโทรที่โทรไปเห็นกูบ่ที่ว่าอยู่เมื่อคืน
ครับผมครับอืม
ก็นี่มื้อเดียวหายกลับขึ้นมาอยู่พี่มาฮอดนี่ตี 3
อืมครับผม
เมื่อคืนเนี่ย
อืม
อืม
มาฮอดเอ้าหามเอ้ยกูว่าไปไกลแท้นี่ว่าซั่น <laughs> ว่าไปไกลแท้ว่าซั่นคล้ายๆกับไปบ้านนั่นเนี่ยไปบ้านเราเนี่ย
<laughs> ครับผมอืม ครับผม
ไปบ่ออกสุดเขต
อืม
ค่ะ
ไปยึดขนาดนี้ล่ะไปเที่ยงแต่พออีตาหนึ่งอยู่หั้นผู้ ปฏิบัติอุปัฏฐาก
ครับ
ค่ะ
ไปบอกเขา สุดเขตแล้วหายมาเขาเลยหอเขาว่า
ครับ
อืม
เขาหอได้นะ
ครับผม
เออว่ะ
อืม
พอออกสุดเขตทีนี้
ครับอืม
ไปถามกับอันเพิ่นโคราชนั่นล่ะ ไปถาม ไม่เห็นเลยบ่ว่าเห็นว่าซั่นแต่ว่าหากว่าถ้าไปหากจะไปทางใดว่าซั่น
ครับ เออ
จากหมู่แวบหายไปซะว่าซั่น
อืม
หลวงปู่หอได้หัวบ่ดีวะ
หลวงปู่หอได้
<laughs>
บอกอยู่ได้แล้วบอก 07ว่าซั่น
นะ <chuckles>
ครับ
โอ
อื้ม
ไปบอก07
ครับผม
ถึกเบิดโลก
ค่ะ
ถือบ่โลกโอ้
ป๊าดถูกเบิดโลกพี่น้
<laughs> แถวนั้น ถึกเบิดโลก
<laughs> ถือบ่
อง
นี่ล่ะ
โลกเลยครับ FC ครับ <chuckles> เออ
คือกันกับพายุพุทธบัด
07 บ่หันบ่ค่ะ
เออไป
พายุสีธาตุ
ครับ
ดึกข้ามภูข้ามเขามาบอกปัญโยธา
เออ
อบ
อืม
ตเขาได้เอาว่าซั่น
ครับผม
หาได้แล้วว่าแล้วบ่ก็ดาว
<laughs> ครับ
<laughs> ปรากฏว่าออกที่2 ทุ่ม
อืม
นั่งสมาธิอยู่นี่เนี่ย
ครับ
พอฮอดพุ่น พอดีพอฮอดพุ่นแล้วก็ ไปเว้ากับอีเพียนหรืออีเหี้ยบุลืมชื่อมัน หลานอยู่ในบ้านนี่นะ
โอ้ครับไป
ก็หายกับมันมาพอดีตี 3วะ
เออ
คืนเนี่ย
ครับผมอืม กลับมาฮอดตี 3
ฮอดตี 3เมื่อคืน
ครับ อันแล้วเพิ่นพ่อใหญ่กุลาเพิ่นกลับมาแล้วบ่ปู่
ฮะ
พ่อใหญ่กุลากลับมาแล้วบ่
บ่เพราะว่า
ยังบ่กลับเลยบ่ อืม
เพิ่นว่าเขาสั่งมาจากแม่ยาย ผู้ไปมานี่นะ
ครับอืม
เพราะว่า โลกมนุษย์เป็นจังซี่ล่ะว่าซั่น
ครับอืม
มนุษย์ว่าซั่น
เออ
เอาเปรียบกันสิบ่เซาว่า
ครับ
ซั่น
อืมค่ะ
<laughs>
เพิ่นเลยบ่มาอยากมาซอยอยู่
ครับผมอืม
แต่ว่ามนุษย์ทั้งหลายเอาเปรียบเขา
ครับ
เพิ่นก็เลย ให้แต่
อืม ผู้
ลูก
อืม
ใดค่ะ
น้องเพิ่นมาให้แต่อามาตย์เพิ่นมา
ผีบ่
อามาตย์มา
บ่ โอ้ปู่เว้าถึงผี
อืม
แต่ว่าเลขเขานี่เด้อ
อยู่นี่
ครับ
19ก็บ่ต้องยืนเด้อ
ครับ
ให้ยืนได้156
ให้ยืนหา156
เออ
ครับ
156
156ให้ยืนตัวนั้น
ครับ
อ๋อ
อืม
เพราะว่า 19 นี่
เน้นได้บ่ค่ะ
มันเว้าคอยมันเป็นผู้หญิงกันล่ะ
ครับอืม
อืม เว้าค่อย
มันเว้า 19เด้อหรือว่าจังซั่นล่ะ
โอ้อันผู้หญิงผู้เก่าบ่ปู่
โอ้
บ่เห็นหน้า
บ่เห็นหน้าอืม
แต่ว่าถวายเงินนี่
เออ
มันสิแรง3 ปีเห็น
ครับอืม
อันเก่าอันเก่า
อันเก่า
ของผู้ใหญ่ของลูกของผู้ใหญ่อัน หาอันนั้นล่ะ
พ่อใหญ่กุลา
กุลาผู้ใหญ่กุลาล่ะ
ครับผมอืมครับอืม
ของเก่า บัดสุดท้ายถวายเงินแล้วมันสิแรง3 ปีเด้อบัดน่ะ
โอ้ครับอืม
อืม มา
สำคัญนะ
อืม
รุ่มแท้
สำคัญแต่ตัวนี้แหละเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็บ่สำคัญ ตัวนี้ก็บ่สำคัญ แต่ตัวนี้
อืม
มันอาจสิแล้ง3 ปีเด้เนี่ยมันอาจสิแล้ง3 ปีเด้เนี่ย
อืมครับผมสิแล้ง3 ปี
เบิ่งสถานการณ์เด้อ
ครับ
เบิ่งสถานการณ์
อืม ให้เบิ่งสถานการณ์เอาบ่ปู่
ช่วงฝนสิตกอยู่แล้วบ่มีฝนเนี่ยระวังไว้ดีๆสิแล้งเฮ็ดให้ข้อยสิมีเงินซื้อข้าวกินล่ะ
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> แล้ง3 ปี
ครับอืม
แรง 3 ปี
แต่ว่า เบิ่งสถานการณ์เขามันเป็นไปอีหลี สิเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
พ.ศ. 67 68ไปสิเว้าสู่ฟังดอก
ครับ
มันสิเป็นหยังสิรู้อยู่น่ะแต่ว่าหากเว้าบ่ได้
อืม
คันถ้าแล้ง3 ปีต่อจาก3
อืม
ปีไปล่ะพ.ศ. 67 68นี่เนาะ3 ปีพอดีเนาะ
ครับผม
ระวัง
ระวัง
ระวังระวังแบบใดครับปู่
ระวัง ให้ระวังที่สุด จักมันสิเป็นจั่งใดมันสิเกิดขึ้นแก่ โลกของเรานี่
โอ้ปู่เพิ่
เบิดโลกเด้
อ๋อครับผม
นเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า
ให้ระวังที่สุดเลย
อืม
อืม
ระวัง67 68ระวัง
ระวัง 67 68ระวัง
67 68โอ้เป็น
67 68
เพิ่นบอกว่าซั่นเด้
ปริศนาธรรม
ปริศนา
โอ
ปริศนาธรรมโอ
้
อืม
ออกจาก
ปริศนา
้
แล้ง 3 ปีแล้วเด้อแล้ง
ธรรม
ครับผม
อีหลีเด้
ครับ
แล้งอีหลีเด้จะเบิ่งเด้อ
อืมครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไปตีใส่อัน
ระวัง
จะไปตีใส่เลขเด้อ
ครับ
อ้าวตีแล้วครับปู่
แล้ง 3 ปีจะไปตีใส่เลขเด้อ
<laughs> ครับ
ออกพ.ศ. 67 68ไป
ครับ
ถึง69 69พวกเจ้าบ่ต้องห่วงดอก
อืม
โลกนี่ เบิ่งโลด
อืม
โอ้บ่อยากเว้าล่วงหน้าหรอก
ครับผม
แต่มันถึงเป็นระยะๆทุกคน
ครับผม
โลกเข้าเดี๋ยวเป็นจังได
อืม ครับ
เบิดโลก
เออ
บ่มีแต่ประเทศไทยเฮาเด้
ไปสิ้นสุด69บ่ปู่
เบิดโลก
สิ้นสุดหก
เพิ่นว่าจั่งใดฮะ
เออปู่สิ้นสุด69บ่
พ.ศ. 69เบิดโลกฮ้อนที่สุด
เบิดโลกพ.
แล้วก็ให้สังเกตเบิ่ง
ศ. 69
ผู้ใดรู้จักข้อยเด้อ
69 ครับผม
รู้จักหลวงตาเด้อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันเป็นจั่งซั้นแต่พ.ศ. 67ขึ้นไป
ครับ
ถึง69ก็เป็นจั่งใดรีบมาหา
ครับผม
เพราะว่าเพิ่น เสียบด้วยพรให้แก่เฮา
ครับอืมเสียงครับ FC ครับ แล้วก็
อันนี้มัน69มันว่าจะโดดเดี๋ยวนี้
ครับมาตรวจแล้วบ่ปู่
2 ปี3 ปีแล้วนี้
โอ
มัน้ พ่อใหญ่คุณลำ
อืม
มาบอก
ครับโอ้
คุณรามมหาราช
ครับผม อืม
เพิ่นมาบอกว่า
เพิ่น
ชาติก่อนๆ
3 ปี
อืม
3 ปีเด้อ
แรง3 ปีคันบ่แรงออก38บ่ครับปู่
เออ เออ 3 ปีนี่คือ38
อืม
เข้าใจบ่บัดนี้
ซุมนี้ก็เฮาคิดซื่อๆดอก
ครับอืมอืม
เด้
67 68พ.ศ. มันตรง
ครับผม
พ.ศ. มันตรง69นี่มันก็ออกแล้วเด้ว่าคั่น
ครับผม
ว่าคั่นก็บอกว่า
อืม
ระวังเด้อ60พ.ศ. 69อ่ะ
ครับผม
อืม
มันก็ออก696กันเด้ก็แล้วเด้
ครับผม แม่นครับปู่แม่นครับอืม
<laughs>
ระบาดนี้เมล็ด3เมล็ดปลูกได้ออกทีละ1เม็ด
อืม
เมล็ด3เมล็ดเอาไปปลูกออก
จะว่าพอดอกอีกพอดอกแล้วออกอีกก็ได้ดีเนาะ
ทีละออกได้ 1ห่วง
อืม
ก็ให้ FC ตีเอาความหมายของปู่เพิ่นเว้านะครับเด้อ ตีเอาเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขตัวนี้เพิ่นก็ว่า มัก มันมี15 16 19ครับ FC ครับ
156บ่
156นะครับเด้อ FC ก็อย่าลืม15ครับ FC
สิแรง3 ปี
สิแรง3ปี
โอ้
3ปีนะครับนี่ครับ 3ปี
ตกใจอยู่แล้ว
มีเห็นนี่นะครับเด้อ
พอแรง 3 ปีเขาก็โอ้ย
ครับ
ว่ากอบเป็นแล้วเท่าหน้า
ครับ ปู่ เพื่อนแรง3ปีนี่นะครับเนาะ จับคำเว้าของปู่เพิ่นดีๆนะครับเด้อ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางของปู่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะ ปู่ปักกลดนะคะงวดที่แล้วเข้า07บ่ค่ะ
07กับ 29
ค่ะงวดที่แล้วเข้า07ค่ะงวดนี้ก็มี156ค่ะตัวเน้น19ค่ะตัวรอง31 38 67 68 69จับจากใจความปู่เพิ่นเว้านะคะเนาะ ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ จังใดกะใกล้มือแล้วกะให้โชคให้หมานทุกๆท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม